มากันที่ความเคลื่อนไหวของข่าวนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือข่าวของที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ที่ทางด้านจอห์นเรียวคาซิเมโร่จะขึ้นชกในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ แล้วก็เสี่ยฮุยเนี่ยก็เล็งส่งทางด้านไม่สถาพรก็ชายน้อยเนี่ยขึ้นชกกับทางด้านจอห์นเรียวคาซิเมโร่ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีความคืบหน้าโดยทางด้านโปรโมเตอร์คาเมดานะครับได้บอกว่าประทับใจฟอร์มการชกของมวยค่ายนครหลวง แล้วก็ได้บอกว่าให้เสี่ยฮุยเนี่ยส่งนักชกในสังกัดเนี่ยไปชกอีก ก็เสี่ยฮุยนะครับบอกว่าผมได้เสนอชื่อสถาพรกับชายน้อยไปให้เขาเลือกเขารู้จักสถาพรดีอยู่แล้วจากไฟต์ล่าสุดที่ไปชก แต่ก็อยากให้ชายน้อยได้รับโอกาสด้วย เพราะว่าสไตล์ของคาซิเมโร่เข้าทางชายน้อย แล้วก็ชายน้อยเนี่ยก็ทำน้ำหนักขึ้นไปได้สบายๆ ใครก็ได้แล้วแต่คาเมดะผมได้สั่งให้กลับมาเข้าค่ายแล้วทั้งคู่เพื่อเตรียมพร้อม เสี่ยฮุยยังเสริมอีกว่าการที่นักชกในสังกัดเนี่ยได้ไปต่อยกันกับนักมวยระดับโลกในประเทศเป็นกลาง ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆ ได้ดูพัฒนาการของเรา และถ้าชนะขึ้นมานอกจากจะสร้างชื่อเสียงแล้วยังจะได้อันดับโลกสูงๆอีกด้วย ก็สรุปว่าเนี่ยทางด้านโปรโกกิคาเมดะก็ได้ติดต่อมาทางนครหลวงเนาะทางนครหลวงว่าอยากจะให้นักชกในค่ายเนี่ยไปชกอีก แต่ว่าจะเป็น อย่างที่เสี่ยฮุยบอกหรือเปล่าก็คือเหมือนกับว่าก็คือชายน้อยหรือสถาพรคนใดคนหนึ่งไปชกกับคาซิเมโร่อันนี้ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าเสี่ยฮุยแกก็พูดกำกวมนะเพราะว่าอันนี้คือเหมือนกับว่าเสี่ยแกบอกว่าเสนอสองคนนี้ให้ชกกับทางด้านจอห์นเดียวคาซิเมโร่แต่ว่าเหมือนกับคำพูดตรงเนี้ยเหมือนกับว่าทางโปรโกกิคาเมดาก็อยากให้นักชกในค่าย ไปชกอีก แต่ว่า จะเป็นสองคนนี้หรือเปล่า หรือว่าเขาจะเอานักชกในค่ายคนอื่นๆไปชกกับมวยตัวอื่นหรือเปล่า อันเนี้ยก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ชัดเจนนัก แต่ว่าเบื้องต้นก็ทางด้านเสี่ยฮุยเนี่ยก็ได้ส่ง สองรายชื่อก็คือทางด้านสถาพรกับชายน้อยเนี่ยเป็นตัวเลือกให้กับทางด้านจอห์นเดียวคาซิเมโร่อยู่ที่ว่าโปรโกกิคาเมดาจะเลือกเราคนไหนไปชกหรือเปล่า หรือว่าจะเอานักชกคนอื่นๆในค่าย ไปชกหรือไม่อะไรยังไง อันนี้ก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไป แต่ว่าล่าสุดก็ทางด้านเสี่ยฮุยเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับทางด้านโปรโกกิคาเมดาเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ